สวัสดีครับวันนี้เรามากับ Minecraft ของผมเกสเล ที่ <coughs> ขออภัยที่พูดติดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ็บคอช่วงนี้ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ขอคัดแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามันมีคนขอสกายมา โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว โอเค จะมาสอนอันนี้ ตอนขั้นแรกก็คือ วาง piston อย่างนี้ครับ วางสี่บล็อก ก็ขออภัยในความแหลกของภาพด้วยครับ เพราะว่าคอมกาก โคตรโคตร อย่างนี้นะครับ แล้วก็ วางให้ piston ดันออก โดยการวางอย่างนี้นะครับ อุ้ยเฉียผุด เดี๋ยวคัดแป๊บอย่างนี้สักครู่นะครับ เพราะว่า แม่งคอมาอีกแล้ว โอเคครับ ทีนี้ มาต่อเลย คอบ่อยชิบหายเหี้ย นี่ก็ใช้ repeater วางอย่างนี้นะครับ ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่งี้ปึ๊บ แล้วก็วางอีกหนึ่งอัน วาง redstone อย่างนี้ cobblestone cobblestone ปึ๊บ ก็ repeater หนึ่งอัน แล้วก็ วางบล็อกนี้ครับ ต่อกัน แล้วก็วางงี้ วางเหมือนทางเดินเข้าครับ ทีก็วางวาง วาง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  วาง วางวาง ที่กดผิด วางเหมือนทางเข้าทางเดียวนะครับ เอ้ย ทางเข้า เขาเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ย ช่างเถอะ ก็วางอย่างนี้นะครับ โอ้ อะไรวะ ทำไมกระตุก อย่างนี้ครับ ปึ๊บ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 วาง ทีนี้ก็มาต่อด้านนี้กันเลย ก็กลับประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อก ที่โยงมาจากทางนู้น ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ ทุบดูบล็อกว่ามันอยู่ประมาณไหนครับ piston อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ทีก็วาง piston เอ้ย repeater ลงไป แล้วก็ วาง redstone ลงไปครับ ปัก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  เฮ้ย ลืมวางบล็อก ชีก็วางเข้าไป อุ้ย อันนี้ เอ่อ เอา ระดับแรกก็พอนะครับ ทีนี้ก็ โยง redstone ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ทดสอบกันเลย ฟึบ อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บก็ ปิดวงจรซะ ประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ นี่ครับ เย้ แค่นี้นะครับ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สวัสดี สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์ หรือว่าคอมเมนต์ คิดว่าคลิปกระตุกคอมกากอะไรก็ได้ครับ เพราะว่า ผมยอมรับนะครับว่าคอมกาก ไปแล้วครับ ลาก่อนนะหนู